ข่าวดีวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้ บัตรคนจนเงินเข้า สาม เด้ง เงิน สองร้อย บาท ได้รับวันไหน และสามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่ ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะที่ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะคะ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะมีเงินเข้าบัตรทั้งหมด สาม รายการด้วยกันนะคะ ส่วนเงิน สองร้อย บาทนะคะ จะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เงินจะสามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ซึ่งก็หนึ่งในมาตรการช่วยเหลือจากทางภาครัฐที่ออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อยทั่วประเทศนะคะ โดยในแต่ละเดือนก็จะโอนเงินเข้าบัตรคนจน เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายนะคะ ทั้งวงเงินสำหรับซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ค่าเดินทาง ค่าก๊าซหุงต้ม รวมถึงมาตรการอื่นๆ ทั้งส่วนลดค่าน้ำประปา ค่าไฟฟ้า และก็การช่วยเหลือเพิ่มเติมสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะมีเงินเข้าทั้งหมด สาม รายการด้วยกันนะคะ ซึ่งรายการที่หนึ่งนะคะ นั่นก็คือวงเงินชำระค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ ซึ่งผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะได้รับเงินอยู่ที่คนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็จะต้องใช้กับร้านค้าธงฟ้าประชารัฐ หรือว่าร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนเดือนละ สองร้อย บาทเป็นระยะเวลา หก เดือนนะคะ จะได้รับเงินวันไหนนะคะ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้จะได้รับวงเงินนี้ด้วยหรือไม่นะคะ คำตอบก็คือในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะคะ จะยังไม่ได้รับเงินจำนวน สองร้อย บาทนะคะ จะยังได้รับตามปกติเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ตามปกติก่อนนะคะ ส่วนเงิน สองร้อย นะคะ ก็จะเริ่มได้ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สรุปนะคะ ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนี้นะคะ เงินจำนวน สองร้อย บาทก็จะยังไม่เข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะ จะไปเข้าให้ในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สองนะคะ ที่จะเข้าให้ในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นั่นก็คือค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ซึ่งค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะนะคะ ผู้ที่ถือบัตรคนจนก็จะได้รับจำนวน ห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะนำไปรูดบัตรหักกับค่าใช้จ่ายได้ทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า แล้วก็รถบขสนะคะ โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งนะคะ ซึ่งค่าเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะจำนวน ห้าร้อย บาทตรงนี้นะคะ ก็มีพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านนะคะ ก็บอกว่าไม่ค่อยได้ใช้ ซึ่งก็ไม่ได้ใช้เลยก็มีนะคะ อยากให้เปลี่ยนตรงนี้เป็นเงินสดจะดีกว่านะคะ ยิ่งช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีใครที่จะอยากเดินทางนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นเงินสดให้จำนวน ห้าร้อย บาท ก็คงจะดีไม่น้อยเลยใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ นั่นก็คือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือนนะคะ ซึ่งก็จะต้องนำไปใช้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นนะคะ เงินส่วนนี้นะคะก็ไม่สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ สรุปนะคะ ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะคะ เงินก็จะเข้าบัตรคนจนให้ตามปกติเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คือเงินรูดซื้อสินค้าคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้ตามปกติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เงินค่ารถโดยสารสาธารณะจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็เงินค่าซื้อก๊าซหุงต้มจำนวน สี่สิบห้า บาทนะคะ ส่วนเงิน สองร้อย บาทนะคะ ที่ทางรัฐบาลจะเพิ่มให้นะคะ จะได้รับวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ